เรามาดูกันก่อนนะคะว่าฟังก์ชันประกอบเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ถ้าเราให้ f และ g เป็นฟังก์ชันของตัวแปร x เราจะได้ว่าฟังก์ชันประกอบหรือ composite function เขียนแทนด้วย fog นะคะ ซึ่งกำหนดโดย fogx จะมีค่าเท่ากับ f ของ gx นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือฟังก์ชันประกอบ fogx คือ f ของ gx นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า fx ของเราเท่ากับรากที่สองของ x นะคะ และ gx เท่ากับ x ลบสอง เราจะได้ว่า fogx คืออะไรคะ ก็คือ f ของ gx นะคะ gx คืออะไรคะ gx คือ x ลบสอง นั่นก็คือ f ของ x ลบสอง นั่นเองนะคะ ซึ่งเรามี fx เท่ากับ root x เพราะฉะนั้น f ของ x ลบสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ root ของ x ลบสอง นั่นเองค่ะ นี่คือตัวอย่างของฟังก์ชันประกอบนะคะ